เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ทำไมประเทศไทยขึ้นทะเบียนกับ unesco ได้อย่างง่ายดาย เรื่องราวนี้น่าสนใจมาติดตามกันเลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่า ทำไมประเทศไทยถึงขึ้นทะเบียน unesco ได้อย่างง่ายดาย จริงๆก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด เพราะต้องมีการรวบรวมข้อมูลมากมาย พยานหลักฐานต่างๆ กว่าจะพร้อมนำขึ้นจดทะเบียน แต่สิ่งที่ทำให้มันราบรื่น และทำได้ก็เพราะว่า มีหลักฐานและข้อมูลชัดเจนว่า สิ่งนั้นเป็นของคนไทย มีประวัติความเป็นมาชัดเจน สืบค้นได้ ไม่ใช่มโนขึ้นมาเองว่า เป็นของตัวเองแล้วจะขึ้นทะเบียนได้ ที่คนกัมพูชาเสนอให้ขึ้นทะเบียนชุดไทยก็ดี สงกรานต์ก็ดี ลอยกระทงก็ดี มันปั่นกันเองในหมู่คนกัมพูชาได้ แต่เอาเข้าจริง พอมาถึงขั้นตอนการแสวงหาข้อมูล พยานหลักฐานย้อนหลัง มันกลับไม่ง่าย ไม่งั้นน่ะก็ขอขึ้นทะเบียนกันได้นานแล้ว แต่ที่ไทยทำได้ก็เพราะว่ามีข้อมูลย้อนหลังทั้งหมด มาเป็นหลักฐานประกอบการขอขึ้นทะเบียน ดังนั้นคนกัมพูชาไม่ต้องว้าวุ่นใจกับวัฒนธรรมหรือสถาปัตยกรรมโบราณสถานของคนไทย เพราะถ้ามันไม่ใช่ของคนไทย ให้ตายยังไงประเทศไทยก็ยื่นไม่สำเร็จ เพราะขาดข้อมูลหลักฐาน ขาดความเชื่อมโยงที่พูดกันหนาหูว่า คนกัมพูชาเป็นเจ้าของนั่นนี่ ชาวสยามลักเอาวัฒนธรรมของคนกัมพูชาไป ควรจะตื่นมาดูความจริงได้แล้ว ถ้าอ้างว่าภาพสลักบนกำแพงหินเป็นชุดไทยก็ลองยื่นดูก็ได้ แต่หลักฐานความเชื่อมโยงในยุค 100 ปีนี้ มันไม่มีไง แล้วภาพสลักทั้งหลายน่ะ เอาจริงๆก็ไม่ใช่ชุดไทย มีภาพเปรียบเทียบทั้งหมดว่าเป็นชุดของชาวอินเดีย เป็นศิลปะการต่อสู้ชาวอินเดีย เป็นภาพสลักคติความเชื่อทางศาสนาของคนอินเดีย แล้วมาถามว่าจะเอาอะไรไปจดทะเบียนกับ unesco ในแขนงมรดกที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ ส่วนตัวแอดสนับสนุนให้รัฐบาลกัมพูชา รีบยื่นขอจดทะเบียนสงกรานต์ลอยกระทง ผ้าไทยชุดไทย ไหนๆก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของแล้ว ก็ยื่นหลักฐานความเป็นเจ้าของขึ้นจดทะเบียนเลย เวลาขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จ แอดรอขยี้ซ้ำ เพราะรู้กันหมดตั้งแต่แรกแล้วว่า คนกัมพูชาไม่ใช่เจ้าของ การพูดโกหก การเคลม มันก็แค่ลมปาก ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ใครก็พูดอะไรได้ แต่พอมาลงลึกในรายละเอียดแล้ว มันเป็นหนังคนละม้วนเลย โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ล่าสุดอยู่ๆก็มีหมู่บ้านทอผ้าผุดขึ้นมาเฉย โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มีมาซะอย่างนั้น ได้ข่าวว่าสร้างหลักฐานขึ้นมาเพื่อจะเอาไปยื่นขอจดขึ้นทะเบียนชุดไทยใช่ปะ unesco เขาโง่มั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าการเมืองล้วนๆผู้นำต้องการอำนาจสร้างศัตรูเทียมๆวงเล็บคือประเทศไทยมาหลอกประชาชนว่าไทยคือโจรขโมยชุดขโมยมวย ขโมยสถาปัตยกรรมทำเป็นขบวนการใช้โซเชียลมีเดียอย่างหนักมาก ร่วมกับลูกพี่ใหญ่ที่คอยสนับสนุนประชาชนเขาเชื่อก็เชื่อสนิทใจเสียได้ด้วยคนไทยต้องระมัดระวังจับตาให้ดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนที่ถือโฉนดกับคนบุกรุกพื้นที่เขาน่ะมันต่างกันนี่แหละเจ้าของคือเจ้าของถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบคนป่า ยากจะหาหลักฐานมายืนยัน วันๆน่ะเอาแต่ขยันเคลมของคนอื่นน่าระรื่นแบบไร้ยางอาย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าเมื่อศรีเทพเก่าแก่กว่านครวัดหรืออาณาจักรพระนครในกัมพูชาเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าศรีเทพไม่ใช่แค่เกิดก่อนอาณาจักรพระนครวงเล็บนครวัดนครธมหรือกรุงยโสธรปุระแต่ศรีเทพเกิดก่อนอาณาจักรเจนละมเหนทระบรรพตก่อนไล่อีเสียมกลับจีนยกมือไหว้พี่ก่อนครับน้องใดๆในกัมพูชาไม่มีอะไรเก่าเท่าศรีเทพหรอกเกิดหลังทั้งนั้น และนี่นะครับคือข้อมูลเพิ่มเติมของเมืองศรีเทพ เมืองโบราณศรีเทพเมืองเก่าทรงคุณค่ามรดกโลกแห่งใหม่ของไทย นับเป็นอีกเรื่องที่น่ายินดีอีกครั้งที่ประเทศไทยของเรานั้นมีมรดกโลกเพิ่มขึ้นอีกแห่งคือเมืองโบราณศรีเทพที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2023 โดยเป็นมรดกโลกแห่งที่ 7 ของไทยและเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 ของไทยเมืองโบราณศรีเทพตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่มีหลักฐานการอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายจากหลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่าเมืองโบราณแห่งนี้มีการรับอารยธรรมมาจากภายนอกทั้งจากอินเดียเขมรและวัฒนธรรมทวารวดีแห่งอื่นๆจนเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในพื้นที่ของเมืองโบราณศรีเทพมีโบราณสถานอยู่หลายแห่งจุดสำคัญคือโบราณสถานเขาคลังใน เป็นตัวอย่างของศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายเถรวาทในวัฒนธรรมทวารวดีที่มีอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ศิลปกรรมที่สำคัญของเขาคลังในได้แก่งานประดับประติมากรรมพลแบกรูปคนแคระรอบฐานเขาคลังใน ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากที่พบที่อื่นคือพลแบกไม่ได้มีเพียงเศียรคนอย่างเดียว ยังมีเศียรเป็นรูปสัตว์เช่นสิงห์ช้างลิงและควาย รวมถึงยังมีการแสดงสีหน้าที่แตกต่างกันออกไปด้วย โบราณสถานปรางสีเทพเป็นโบราณสถานในศิลปะสมัยบาปวนนครวัดในวัฒนธรรมเขมรมีอายุปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ปรางประธานนั้นเป็นปราสาทอิฐขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงซึ่งตั้งอยู่บนฐานไพพีที่ยกสูงจากระดับพื้นดินทั่วไป 1 เมตร ลักษณะของปรางสร้างด้วยอิฐและศิลาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกสัมพันธ์กับที่ตั้งเขาทมรัฐ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คิดง่ายๆแม่น้ำป่าสักผ่านจากศรีเทพลงมาถึงอยุธยากลุ่มชนหรือภาษาพูดอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามยุคสมัยแต่อารยธรรมวัฒนธรรมถ้าไม่มีเหตุอะไรมาตัดตอนหรือทำให้ถูกตัดขาดย่อมสืบส่งต่อกันมาแน่นอน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆอยุธยาถือว่าสืบวงจากทวารวดีไม่ใช่ยโสธรปุระของทางข้างๆเพราะชื่อเต็มน่ะอยุธยาขึ้นต้นกรุงเทพทวารวดี ถ้าสืบจากข้างๆน่ะมันต้องเป็นกรุงเทพศรียโสธรบุรีหรือกรุงเทพอินทปัตถบุรีถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า หรือพวกนั้นคิดว่าเราน่ะมาจากจีนตอนใต้แล้วมาตีเมืองศรีเทพเป็นของเราไงนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรเรียกเราเสียมหวังให้เรานั้นเจ็บใจแต่ตรงกันข้ามกลับภูมิใจมากกว่าเพราะเสียมคือชนชาติที่ยิ่งใหญ่คือนายที่ควบคุมกำหนดชะตาชีวิตของเขมร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ